โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ข้อ ยี่สิบเก้า เมื่อเติมตัวเลขลงในช่องว่างตามความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ใช้ตัวเลข หนึ่ง ถึง เก้า ตัวละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ข้อ สอง สอง เป็นจำนวนลำดับที่สองนับจากทางซ้าย ข้อ สาม ผลรวมของจำนวนทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง สอง กับ สาม เท่ากับ สามสิบหก จงหาว่าผลรวมของ A กับ B เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ข้อที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็เป็นโจทย์ที่อาศัยการให้เหตุผลเหมือนกันนะคะ เอ่อ ให้เหตุผลโดยอาศัยจำนวนเป็นตัวเดินเรื่องนะคะ เอาละ เรามาดู เอ่อ เงื่อนไขที่เขากำหนดให้นะคะ ตัวเลขที่ใช้ที่จะเติมลงไปในช่องว่างนี้คือตัวเลข หนึ่งถึงเก้า เติมได้ตัวละหนึ่งครั้งเท่านั้น ข้อ สอง สอง เนี่ยเป็นจำนวนในลำดับที่สองนับจากทางซ้ายนะคะ เพราะช่อง เพราะฉะนั้นช่องนี้เนี่ยต้องเป็นสอง เป็นจำนวนที่สอง อ่ะ นับจากทางซ้าย ผลรวมของจำนวนทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง สอง กับ สาม เนี่ยเท่ากับ สามสิบหก เพราะฉะนั้น จะต้องมี สาม อยู่ช่องไหนนะคะ ที่แน่ๆที่สุดก็คือมี สาม อีกตัวหนึ่ง ผลรวมของจำนวนที่อยู่ระหว่าง สอง กับ สาม เนี่ยเท่ากับ สามสิบหก แล้วเขาให้เราหาผลรวมของ A กับ B ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าผลรวมของจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้า นั้นนะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่านะคะ วิธีหาผลรวมของจำนวนที่เรียงต่อกันตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้า นะคะ อ่า เราก็มองเห็นแล้วว่า หนึ่ง กับ เก้า จับคู่กันเนี่ยได้ สิบ สอง กับ แปด อีกหนึ่งคู่นะคะ สาม กับ เจ็ด อีกหนึ่งคู่ และ สี่ กับ หก อ่า นะคะ อีกหนึ่งคู่ รวมเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบ แล้วก็บวกอีก ห้า เป็น สี่สิบห้า ผลรวมของจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้า นั้นเท่ากับ สี่สิบห้า เราได้แล้วนะคะ ตอนนี้จำนวนผลรวมของจำนวนทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง สอง กับ สาม นั้นน่ะเท่ากับ สามสิบหก เอาละ เราก็อยากรู้ว่า จำนวนที่เหลือนั้นน่ะจะต้องมีค่าเท่าไหร่นะคะ สามสิบ เอ่อ สี่สิบห้า ลบ สามสิบหก ก็เท่ากับ เก้า อ่า ขอโทษค่ะ เท่ากับ เก้า นะคะ เท่ากับเก้า นั่นคือสิ่งที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการเพื่อนำมาวิเคราะห์หาว่าไอ้เจ้า A กับ B เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรารู้ว่าจำนวน A สอง สาม และ B รวมกันเนี่ยอย่างมากก็เท่ากับเก้านะคะ ตอนนี้เรามาดูถ้าหากว่ามีสองกับสาม สองกับสามเนี่ยเท่ากับห้าถ้าเรารวมสองกับสามเนี่ยเท่ากับห้า A กับ B เนี่ยก็จะต้องเหลือแค่สี่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าห้าไปลบออกจากเก้าเนี่ยจะเหลือสี่ A กับ B เนี่ยเท่ากับสี่มีโอกาสที่เป็นไปได้สองกรณีกรณีที่หนึ่ง A เอ่อ เป็น หนึ่งกับสาม A เป็นหนึ่งหรือ B เป็นหนึ่งเนี่ยหนึ่งกับสามกรณีที่หนึ่ง หนึ่งกับสามรวมกัน ก็ได้สี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าสามเนี่ยใช้ไปแล้ว นะคะสามอยู่ตรงนี้ หรือ เป็นสองกับสอง สองก็ใช้แล้วอีกเหมือนกันก็รวมกันได้สี่มีสองกรณีเท่านั้น สองเป็นสี่เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาวิเคราะห์เมื่อกี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยที่เขาไม่บอกอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือ B กับสาม ที่เขาไม่บอกว่า B กับสามเนี่ย ต้องเป็นคนละจำนวนอันนั้นคือสิ่งที่ไม่บอกเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยทำให้เราคิดได้ว่า B เนี่ยสามารถที่จะเป็นสามได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า B เนี่ยจะต้องเป็นสามได้ถ้า B เป็นสาม แปลว่าตรงนี้ไม่มี B ละ B เป็นสาม สามบวกสองเนี่ยก็เป็นห้า สามบวกสองเป็นห้า A ก็จะต้องเหลือแค่เป็นสี่ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบว่า A เป็นสี่ เอ่อ ถ้าเรารวมผลลัพธ์ระหว่าง A กับ B ก็จะได้สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ด คำตอบข้อนี้ ตอบเท่ากับเจ็ด แต่เราสามารถจะตรวจสอบได้อีกถ้าเราไม่มั่นใจเรายังตรวจสอบได้อีกว่าจำนวนอะไรที่อยู่ระหว่างสองกับสามเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับสามสิบหกจริงหรือไม่ จำนวนที่เหลือนอกจากนี้ก็คือ หนึ่ง สองแล้วสามแล้วสี่แล้วนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทีนี้ก็หาผลรวมก็ได้ เท่ากับ สามสิบหกค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ได้ว่า A เป็นสี่แล้วก็ B เป็นสามนั่นนะถูกต้องนะคะผลรวมของ A กับ B ก็เท่ากับเจ็ดคำตอบข้อนี้เป็นเจ็ดค่ะ